สวัสดีครับเช้านี้ ตลาดประตูเชียงใหม่ ขณะนี้เวลา 5:20 น.นะฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศ ของตลาด ประตูเชียงใหม่ นะครับทุกท่าน นะ ช่วงตรุษจีน นะขนมเยอะมาก คนมาจับจ่ายคึกคัก แต่เช้ามืด นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไอ้นี่ข้าวคลุกเลือดไงจิ้มพอดี
โอ้โห
เขาเรียกข้าวอะไรนะ
ข้าวเงี้ยวค่ะ
ข้าวเงี้ยว
ข้าวเงี้ยว
ข้าวกันจีนใช่ค่ะ
ข้าวกันจีน
ข้าวอะไรนะ
ข้าวกันจีนข้าวเงี้ยว
ข้าวเงี้ยว
เดี๋ยวฝากไว้แป๊บนึง
ค่ะ
อ๋อยังซื้ออย่างอื่นอีก
ฮะ
ข้าวต้มก็อร่อยนะคะ
<laughs>
ฮะ
ข้าวต้มบวนไส้ถั่วเหลือง
อ๋อนี่นะนี่ชื่อเขาใช่ไหม
ข้าวเงี้ยว
นี่นะ
ค่ะ
อ๋อข้าวเงี้ยว
200ถูกไหม
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค คุณแม่ได้ข้าวเงี้ยวแล้ว
ไปฝากเขาด้วย
ชอบมากเลยนี่ขาเนี้ยชอบ
เออชอบมา
ขอบคุณนะคะ
ป้าเดินดูก่อน
ก็บรรยากาศ ตลาด ดูนะฮะ ครับ นะเอามาจับจ่ายเอาของมาวางขายเนี่ยเช้ามืดมากเทียนขนมเข่งจะเยอะมากเป็นพิเศษ ช่วงนี้ ดูนะครับ มีหลายเจ้า สวยมากครับ แจ่มแจ๋วเลยนะครับบรรยากาศ พระอาทิตย์เช้านี้ ทุ่งด่านเฟียน ว้าวว้าวทุ่งด่านเฟียนสวยงามมากเลยครับพระอาทิตย์ สุดยอดสุดยอดนะครับมุมนี้ สวย เธอหลบไปแล้ว บรรยากาศทุ่งด่านเฟียน โอ้สวยสวยงาม สวยงามนะครับ สวยมากๆนะฮะเช้านี้บรรยากาศที่ทุ่ง ด่านเกวียนนะ
อืม
ครับ นะเงียบสงบอยู่เลยเนาะมีเปิดบางร้าน
อืม
โอเคนะ
อืม
ก็พอเห็นไอ้เนี่ยบรรยากาศเขา โอเคครับ
อืมสวย
โอ้ แจ่มแจ๋วมาก
อืม
โอ้สุดยอดสุดยอด
อืมสวยติดถนนนะ
สวยเลยสวยสวย
เป็นเนินขึ้น
แจ่มแจ๋วจริงๆ โอ้ สวยมากครับ ว้าวว้าวนะครับ สวย
อืมสวยตลอด
งามงาม งามจัดนะ ลำปางยินดีต้อนรับ คุณแม่ช่วยดูเส้นเกาะคาให้ด้วยนะครับ ห้างฉัตร 12 องศา ขณะนี้ โอ้สวย ว้าวว้าว โอ้โหดวงโตมาก โอ้โหแจ่มแจ่ม ไปหน้าเนาะเราเลี้ยวเข้าก่อน
ไม่มีห้องน้ำแถวนี้
มันจะมีปั๊มอยู่ก่อนถึงตรงนั้นนะแต่ว่ามันย้อน เราจะ เลี้ยว เราจะเลี้ยวแยกหน้า นี่ไงปตท.ก็อยู่ตรงนี้ ก็ปตท.แต่ว่ามันย้อนลงมา ว้าวว้าวเราขับรถก่อนนะครับ ผ่านเส้น1340ไปอำเภอเกาะคา นะครับเราเป็นเข้าทางลัดไม่ผ่านเมือง ลำปาง
ก็ไม่มองพ่อแม่ไม่รู้
เข้าเส้นทางรัด ถนนหมายเลข1340โทษที1034เส้น1034นะครับดูเลย เกาะคานะครับ เส้นนี้ save cost ไปได้ประมาณสัก ร่วมๆ10 กว่ากิโลนะแม่10 ถึง 20 โล ได้เยอะเลยแหละ โอ้ แสงเริ่มเจิดจ้าแล้วนะครับ ว้าวสวย นะพระอาทิตย์อยู่ซ้ายมือสุดอ่ะ
โอ้ยทำนา
สวยอ่ะก็ทำนากันแล้วอ่ะ
นาอีกรอบนึง
ทำนาอีกรอบ ได้บรรยากาศดี เขาให้เลี้ยวไปตรงไหนบ้างเนาะ ขอเลี้ยวตรงนี้นะครับ ตลาดบ้านจำตลาดเช้า บ้านจำ คุณแม่สนใจจะแวะอะไรไหม
พ่อจะเดินก็เดินนะ
แวะหรือเปล่าคะจะได้จอด
จะเดินก็เดิน
แต่ว่าจอดใช่ไหมจ๊ะ
อืม
โอเค เดินดูบรรยากาศเช้าๆเดี๋ยวหาที่จอดรถ ข้างหน้านั้นได้บ้างไหม
ไปจอดไอ้นั่นข้างขวางทางนั้น
แต่ละลา ไม่ต้องไปจอดในโรงเรียน <coughs> ข้างๆเนี่ยเสียบต่อ
เออตรงนี้คันนะ เออ
บรรยากาศ ตลาดเช้า บ้านจำ บ้านจำบ้านจำนะบ้านจำห้างฉัตรอยู่นะครับ โอ้ยบรรยากาศเช้าๆ ตรุษจีนวันนี้ นะฮะ บรรยากาศ เช้าๆบรรยากาศดี คึกคักคึกคักนะครับตลาดนี้
ผักเที่ยวผักละ
ไข่มดแดง ไข่มดแดงแม่เอากี่ห่อ
แล้วมีไหมสวยๆอ่ะ
มาดูให้หนูหน่อย